อรุณสวัสดิ์ครับ
ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในทุกสิ่ง ให้ปลด ให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง ให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างๆ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ตึกรามบ้านช่อง ธุรกิจการงานครอบครัว การศึกษาเราเรียนหรือเรื่องอะไร ที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วางหมด คลายความผูกพันให้หมด เพราะว่าสักวันหนึ่งเนี่ย เราก็จะต้อง พลัดพรากจากสิ่งเหล่านี้ไป เพราะชีวิตในโลกมนุษย์นี้เนี่ยมันมีเวลาจำกัด วัตถุประสงค์ของชีวิต คือเพื่อจะทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เราต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้ จะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง นอกนั้นก็เป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องรองลงมา เป็นเครื่องอาศัยกันชั่วครั้งชั่วคราว